เสียงเจี๊ยวจ๊าวของเด็กๆ ดังลอยมาจากท้ายหมู่บ้าน เด็กๆ มักมารวมกลุ่มกันเพื่อฟังเรื่องเล่าของชายแก่ผู้หนึ่ง ชายที่มักเล่าเรื่องราวเพ้อเจ้อเพ้อฝันให้พวกเด็กๆ ฟังอยู่บ่อยๆ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาเล่าให้เด็กๆ ฟังว่า
ในป่าที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเรามีถ้ำวิเศษแห่งหนึ่ง ข้างในเป็นหมู่บ้านคนธรรพ์ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่ถือศีลภาวนา ผู้คนเหล่านั้นมีอำนาจวิเศษ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว คนที่จะสามารถมองเห็นพวกเขาได้ จะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดี มีศีลธรรม ครั้งหนึ่งข้าเคยเข้าไปในถ้ำนั้น ภายในถ้ำมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงเล็ดลอดเข้ามา ข้าพยายามเดินไปรอบๆเพื่อสำรวจ ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังสนั่นขึ้น ด้วยความกลัว ข้าตัดสินใจหันหลังแล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ความมืดทำให้หัวของข้าชนบางอย่างเข้าอย่างจัง รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ท่ามกลางคนตัวเล็กที่มีหน้าตาประหลาด ที่นั่นเป็นที่มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเจอ ข้าได้พบต้นไม้ที่เคลื่อนที่ได้ ดอกไม้ที่เปล่งแสงในยามพระอาทิตย์ตก และอีกหลายอย่างที่ข้าไม่เคยเห็น ข้าขออยู่ที่นี่ได้ไหม ข้าบอกกับชายแก่ที่สุดของหมู่บ้าน เขาตอบว่า
บ้านบ่าวเห็นว่ามึงอีมาอยู่ที่นี่โดมาอยู่ที่นี่มึงรู้กฎเขาแล้วไหมอ่ะฮะกฎที่นี่อันคือต้องหยุดบันตื้อบันลูกเออว่าจ้าจริงไม่พูดโกหกอยู่ในศีลในธรรมถ้ามึงทำได้ทีนี้ยินดีต้อนรับด้านบ่าวเออ
เมื่อได้ยินดังนั้น เขาจึงรีบตอบตกลงทันที ไม่นานนัก ตัวของเขาก็หดเล็กลง หรือนี่คือสัญญาณบอกว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วจริงๆ เวลาผ่านไป เขาพบรักและตกลงสร้างครอบครัวกับสาวคนธรรพ์นางหนึ่ง พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาของข้าต้องออกไปข้างนอก ข้าจะต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกโดยลำพัง ครั้งนั้นนางออกไปนานจนทำให้ลูกร้องไห้งอแง ข้าหมดปัญญาจึงโกหกไปว่า นู่นไงแม่กลับมาแล้ว และเพราะการโกหกของข้าในครั้งนั้น ก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกคนในหมู่บ้านไม่ดีกับข้าเหมือนก่อน ต่างก็พากันเมินหน้าหนี ข้าทนไม่ไหวจึงไปสารภาพกับภรรยาว่าข้าทำผิดกฎ จนในที่สุดข้าก็ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ก่อนออกมา นางได้ตรงห่อผ้าที่เต็มไปด้วยขมิ้น เพื่อให้ข้านำไปปลูกที่บ้าน แต่ด้วยความขี้เกียจและโง่เขลาของข้า ข้าทิ้งห่อผ้าไว้ที่กลางป่า และหยิบขมิ้นขึ้นมาเพียงสองต้น พวกเจ้าต้องไม่เชื่อแน่ ขมิ้นสองต้นนั้นกลายเป็นทองคำ ข้ารู้สึกเสียดายอย่างมาก จึงกลับเข้าไปในป่า แต่ก็ไม่เจอร่องรอยใดๆ ฟังเรื่องของข้าแล้ว จงอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง พวกเจ้าต้องเป็นคนดี ยึดมั่นในสัจจะวาจา หากมีจิตใจดี พวกเจ้าอาจจะได้พบกับคนธรรพ์ จะได้รู้ว่าเรื่องที่ข้าเล่าเป็นเรื่องจริง
ชายผู้นั้นกล่าวกับเด็กๆที่ตั้งใจฟัง ก่อนจะไล่พวกเด็กๆกลับบ้าน เขาใช้เวลาที่เหลือนั่งทบทวนเหตุการณ์เหล่านั้น และบอกกับตัวเองว่า คนเราต้องยึดมั่นในสัจจวาจา ถึงแม้เราอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากมองย้อนกลับไป ทุกอย่างมักเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามเสมอ